ในสายตาของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ตุ๊กตุ๊กไทยคือสัญลักษณ์ของความสนุก เสียงหัวเราะและสีสันในกรุงเทพ แต่ในอาเซียนเองก็ไม่ได้มีแค่ไทยเท่านั้นนะครับที่มีไอคอนการท่องเที่ยวแบบนี้ ประเทศอย่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็มีคล้ายๆเราเหมือนกัน แต่อะไรล่ะที่ทำให้ตุ๊กตุ๊กไทยเป็นที่เดียวที่ถูกยกระดับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก ในไทยรถตุ๊กตุ๊กถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์คู่กรุงเทพที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากลองสักครั้ง จะหวาดเสียวแค่ไหนก็ไม่กลัว แต่สถานะและบทบาทของรถลักษณะเดียวกันในฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็ต่างกันพอสมควรครับ วันนี้ ASEAN Vibes กับสุขสดชื่น เลยอยากจะชวนคุณมาสำรวจรถรับส่งในชีวิตประจำวันที่กลายเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวผ่านตัวอย่างในอาเซียนครับ เบจักหรือรถสามล้อปั่นเป็นตัวอย่างที่ดีของอินโดนีเซียครับ เมื่อกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ เบจักเป็นภาพคุ้นตาในเมืองอย่างจาการ์ตา คนขับใช้แรงปั่นรับผู้โดยสารระยะสั้นๆ ในละแวกบ้าน สะท้อนชีวิตเรียบง่ายและความสัมพันธ์ในชุมชน เป็นแหล่งรายได้ที่ให้โอกาสกับแรงงานข้ามถิ่นและคนชายขอบได้มีอาชีพครับ เฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีเบจักจดทะเบียนกว่า เก้าหมื่นสองพัน คันในจาการ์ตา และถ้ารวมรถที่ไม่จดทะเบียนตัวเลขอาจสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ซึ่งสูงกว่าจำนวนรถตุ๊กๆในไทยในปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ ราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คันเท่านั้น ตามข้อมูลของกรมขนส่งทางบกเมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่เมื่อเมืองเติบโตรัฐบาลอินโดกลับมองเบจักว่าเป็นสิ่งที่ล้าหลัง จึงถูกห้ามใช้ในปลายศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายในเวลาต่อมา และกลับมาวิ่งอีกครั้งช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันบาจักหรือรถสามล้อเครื่องรุ่นใหม่ที่นำเข้าจากอินเดียก็เข้ามาแทนที่เบจักเพื่อให้สะดวกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่มันก็ยังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงยุคดิจิทัล เมื่อบริการรถโดยสารผ่านแอปกำลังเข้ามาแทนที่ในเมืองใหญ่ จึงเป็นได้ทั้งสัญลักษณ์วัฒนธรรมและเครื่องหมายของชีวิตเมืองในยุคที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ย้อนกลับมาไทยครับ ตุ๊กตุ๊กของเรามีที่ยืนที่โดดเด่นกว่าในอินโดนีเซียมาก แม้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกหลักในทุกเส้นทาง แต่ก็ไม่ได้ถูกผลักออกด้วยนโยบายรัฐ หรือถูกมองว่าตกยุคอย่างชัดเจน แม้จะมีตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ามาแทนที่ในบางพื้นที่ จึงมีการใช้งานที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ มีต้นตอจากการดัดแปลงรถสามล้อเครื่องจากญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบโจทย์การโดยสารที่ราคาถูกกว่าแท็กซี่ แต่สะดวกสบายกว่ารถเมล์ ทุกวันนี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้รถตุ๊กตุ๊กไทยเรากลายมาเป็นไอคอนระดับโลกได้ ก็มาจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยนี่แหละครับ ที่ได้หยิบยกรถตุ๊กตุ๊กให้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของประสบการณ์เที่ยวที่นี่โดยเฉพาะในกรุงเทพ ปรับแต่งให้มีสีสันสดใส หน้าตาเฉพาะตัวดึงดูดสายตามองแล้วรู้เลยว่ารถตุ๊กตุ๊กคันนี้มาจากไทยแน่นอน สำหรับนักท่องเที่ยวการนั่งรถตุ๊กๆ จึงไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือประสบการณ์ที่ราคาเท่าไหร่ก็อาจจะพร้อมจ่าย กลายเป็นกิจกรรมเช็คอินที่สำคัญของชาวต่างชาติเมื่อมาเที่ยวไทย ทุกวันนี้ชื่อตุ๊กๆ ที่มีต้นตอจากไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ ก็แพร่หลายไปทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่ชาติตะวันออกกลาง แอฟริกาไปถึงยุโรป มีส่วนร่วมสารพัดเหตุการณ์ทั่วโลก และส่วนใหญ่ล้วนเรียกรถสามล้อลักษณะนี้ว่าตุ๊กๆ ตามคนไทยครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือจี๊ปนี่ของฟิลิปปินส์นั่นเองครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ฟิลิปปินส์ตกอยู่ในสภาพที่ถนนเสียหาย และขาดระบบขนส่งสาธารณะ แต่สิ่งที่หลงเหลือจากกองทัพอเมริกันก็คือรถจี๊ปวิลลี่นับพันคัน แทนที่จะปล่อยให้มันขึ้นสนิม ชาวฟิลิปปินส์นำรถเหล่านี้มาดัดแปลง ต่อเติมที่นั่ง ทำหลังคา และตกแต่งด้วยสีสันฉูดฉาดสไตล์ฟิลิปปิโนหน้าตาไม่ซ้ำกัน เกิดเป็นจี๊ปนี่ ยานพาหนะชนิดใหม่ที่สะท้อนการปรับตัวจากวัฒนธรรมชาวตะวันตก จนกระทั่งในวันนี้จี๊ปนี่เติบโตจากการเป็นทางออกเฉพาะหน้ากลายเป็นเอกลักษณ์ระดับชาติในการเดินทาง เป็นภาพสะท้อนวัฒนธรรมที่เน้นความยืดหยุ่นและจิตวิญญาณของชาวฟิลิปปินส์ที่ไม่ยอมแพ้ แต่เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นเก่าๆทำให้จี๊ปนี่ต้องเผชิญกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการซ่อมบำรุงที่มีค่าใช้จ่ายสูงอยู่ดี ภูมิภาคอาเซียนของเราอาจจะไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องรถซุปเปอร์คาร์ราคาแพง แต่สิ่งที่เรามีคือยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจ และพร้อมเดินต่อไปด้วยรอยยิ้ม นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้อาเซียนของเราสดชื่น ร่าเริง และมีชีวิตชีวาไม่แพ้ที่อื่นๆในโลกเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในอาเซียน Vibes กับสุขสดชื่นในสัปดาห์หน้าครับ